สมุนไพร ว่านไพล มีชื่ออื่นว่า ปูเลย ว่านไฟ ว่านปอบ มิ้นสลาง รสยา เหง้า รสฝาด คืนเอียน กราบสวัสดีครับผมพ่อโยบ้านคำบง สงย่างสีเมืองใหม่อุบลราชธานี ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคำบง มื้อนี้ผมมีสมุนไพร ว่านไพลมาฝากครับผม สูตรเฮ็ดน้ำมันไพลใส่เหง้าไพลสองกิโลกรัม ฝานให้บางทอดใส่น้ำมันพืชใส่กานพลู การบูนอย่างละสี่ช้อนชาทอดไฟอ่อนกรองเอากากออกเก็บไว้ใช้ ใช้ในการทาถูนวดแก้เมื่อยขบ ฟกช้ำบวมช่วยในการคลายเส้นแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้อเท้าพลิกแพลงครับผม เหง้าไพล ใช้ต้มดื่มหรือชงเป็นชาดื่มแก้ท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อช่วยในการขับลมในลำไส้ครับผมเหง้าไพลเฮ็ดเป็นลูกประคบร้อนช่วยแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำบวมแก้เมื่อยขบแก้ข้อเท้าพลิกแพลงครับผม เหง้าไพล ตำคั้นน้ำดื่มแก้บิดบิดถ่ายเจ็บท้องเหง้าไพล ตำคั้นน้ำดื่มแก้ท้องร่วงท้องเสียครับผม เหง้าไพลใส่ฝน รวมกับน้ำปูนใสดื่มช่วยรักษาหืด หืดหอบหืดไอครับผม เหง้าไพล ใส่ต้มน้ำดื่มช่วยขับโลหิตขังโลหิตเสียให้ตกไปครับผม เหง้าไพล ต้มน้ำดื่มช่วยขับฤดูเสียของสตรีใส่รักษาโรคเหน็บชาช่วยสมานแผลในลำไส้แก้ลำไส้อักเสบครับผมเหง้าไพล ใส่ต้มน้ำดื่มแก้มุตกิดตกขาวในสตรี ใส่ต้มน้ำดื่มอาบใส่สำหรับสตรีหลังคลอดบุตรเฮ็ดให้มดลูกเข้าอู่เร็วครับผม สำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบสวัสดีครับผม